รู้เขารู้มาเยอะแล้วแล้วก็จะไป
ท่านเอกก็เคยไปท่านเอกก็เคยไปก็พี่หนุ่มนะอันเนี้ย
ขอนะนะ อืม
เท่าที่รู้เขาไปสองครั้งแล้วเขา
เออ
นั่นแหละครับพี่หนุ่ม
บอกว่าจะให้แล้วก็ไม่ให้
ไม่ให้
สองครั้ง
ที่รู้ พี่หนุ่มมายังบอกยานะเลิก
ว่า สองแสนทีหนึ่งสี่แสนทีหนึ่งเขาก็ไม่ยอมให้
ครับ
แล้วก็มันจะเงียบไป แต่ไม่รู้ครั้งนี้คิดยังไง
พี่หนุ่มบอกเลิกแล้วนะเอาไม่ได้แล้วเลิกพี่หนุ่มมา
คือ วันนั้นพอดีก็ไปตักบาตรลงมาแล้วเสร็จแล้วก็ ผมอ่าพี่เอ็กก็ เตยเนาะเอ็กลงมาเจอกับผมก็คุยกันคุยกันเสร็จแล้วก็เขาก็ซิกมาบอกข้างๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปเอารูปหล่อที่วัดพรามณีนะ เขาบอกให้นักการเมืองเขาบอกชื่อเขาจำไม่ได้นะนะแล้วเสร็จแล้วก็
สนิท
ประมาณ
สนิทก็วัดด
ประมาณสักเออเขาสนิทกับวัดแล้วก็ประมาณสักเท่าไหร่นะไม่เท่าไหร่หรอกเขาพูดงั้นนะเออแล้วก็ท่านแล้วก็
ี
แยกกันละแยกกันแล้วเสร็จก็ลุกไปหาเสีย เสียว่าไงจะเอาไงกันเนี่ยเพ่จะไปเอาแล้วนะเออเสร็จผมก็ มีความรู้สึกมันมันในตัวน่ะเนาะ มันอารมณ์ขึ้นเลยอารมณ์ขึ้นเลยคุยคุยโมโหก็เขาจะเอายังไงกันแน่เนี่ยเออคุยโมโหก็ตรงนั้นน่ะเดี๋ยวนั้นเลย
ขึ้นเลยเหรอ อ่าร่วมมาโหแล้ว
อืม
ในความแล้ว
เออ พูดให้รู้เรื่องตรงนี้เอาเอายังไงเออเนี่ยนั่นแหละครับ ก็เลยบอกเอาตกลงว่าเดี๋ยวเรากลับสิบสี่นะสิบเจ็ดเราเข้ามาเลยตอนนี้สิบเจ็ดนี่ที่โรงแรมก็นกมันทะเลาะกันน่ะก็
ตายทั้งคู่เลยค่ะ
ตู้ใหญ่ มันเป็นชนกันไงระเบิด
นกมันตายทั้งคู่เลย
ก็เลยเสียเวลาไปห้าวันบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวนะใจเย็นนิดนึง
มันทะเลาะกันนะมั้ง
ทำไฟให้เรียบร้อยก่อนก็เลยชวนกันมาเลยก็ มากันเนี่ยสี่คนนะครับไปกันสี่คนลูกสาวผมพวกเสีย แล้วไปเจอครู ครูที่เกษียณผู้หญิงเขาไปเห็น เขาก็กลัวนะกลัวจะไปหลอกอะไรเงี้ยอืมเขาก็ไม่ให้ลูกสาวก็คุยนู่นคุยนี่ต้องถามว่า
กลัวไปหลอกเนาะ
อ่าครู สอนที่ไหนทุกนี้อ่าสอนสนามชัยอ๋อสนามชัยผมก็รู้จักตรงไหนตรงไหนรู้หมดนะเสร็จแล้วก็ เขาก็ตัดสินใจให้เบอร์ ให้เบอร์ไอ้เลขาเนาะนั่นแหละแต่เขาโทรไปก่อนว่ามีคนจะมาธุระอะไรอย่างเงี้ย พอให้เบอร์เสร็จแล้วก็ยังติดต่อไม่ได้สักทีเอ้างั้นเดี๋ยวรอสัก สี่โมงใช่ไหมสี่โมงก็
สี่โมงห้าโมง
สี่ห้าโมงก็จะคอยนะเข้าไม่ได้ ก็เลยกลับ <laughs> แล้วก็กลับมาคุยก็ตั้งหลักกันใหม่อีกทีนึงแล้วเสร็จแล้วก็ไม่มีอะไรเลยครับ ให้
เนี่ย
ง่ายๆเงี้ย
สะดวกไปหมดเลย
สะดวกทุกอย่างเลยไม่ได้เออขอจะนะขอจะนะเปล่าเลย
เขาก็ไม่ห่วงอะไร
ไม่ห่วงเลยให้ง่ายๆเลยครับและที่ผมเห็นเห็นเนี่ยนะเดิมทีรูปหล่อเนี่ยขึ้นไปอยู่วิหารสวยหรู